สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube แล้วก็พี่น้อง FC ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้มาหาเลาะหลังบ้านพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเก่งจะพาไปเบิ่งอันหนึ่งพี่น้อง เราจะมาเลาะเบิ่งนี่ครับ มาหาผักหนามไปกิน บ่เห็นมียอดขึ้นครับ บ่าวเก่งไปเห็นอันหนึ่งพี่น้อง อยู่หลังบ้านนี่แหละ เราเบิ่งนำกัน นี่ครับ สาวสันกำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่ มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่าเห็ดอีหยังพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ครับ เป็นจุ่มเลยพี่น้อง เป็นจุ่มเลย นี่ คือเนี่ยนะ เห็ดปวกจิกบ่ นี่ครับ โอ้ยพี่น้อง จุ่มนึงอยู่พุ่น นี่ครับ นี่ก็แม่นนี่ นี่ อยู่ข้างใน โอ้ ขึ้นเป็นกลุ่มเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ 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 นี่ครับ ขึ้นเป็นแพเลย เอา เดี๋ยวให้สาวสันเขาทำการแสดงก่อนพี่น้อง พอดีมาเดินเล่นหลังบ้าน อยู่หลังบ้านนี่แหละพี่น้อง
ดอกตูม
ๆ บ่ต้องไปหาไกล ดอกงามๆเลยพี่น้อง โอ้ พี่น้อง เป็นแพเลย ขากล้องก็บ่ได้มาพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเก่งทำการแสดงก่อนพี่น้อง ซอยสาวสันเก็บก่อน เก็บแล้วเลยพี่น้อง ครับ สาวสันบอกว่ามีขึ้นอยู่หลังบ้านนี่เพิ่นว่า เลยมาลองมาเบิ่งพี่น้อง เห็ดอีหยังขึ้นหลังบ้าน โอ้ นี่นี่นี่พี่น้อง นี่นี่นี่ นี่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  นี่ครับ นี่นี่ กำลังขึ้น โอ้ เห็ดปวก เห็ดปวกหยังนะ
เห็ดปวกตาด
เห็ดปวกตาด โอ้ อันนี้เห็ดปวกใหญ่ครับ ขึ้นอยู่หลังบ้านนี่พี่น้อง นี่
จิกๆเลย
โอ้ เฮ้ย สาวสันนี่ โอ้ นี่ครับ
โอ้ ฮากบ่ขึ้น
ฮากบ่ขึ้น
บักใหญ่
โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้อง
แมงกิน
นี่ นี่ นี่พี่น้อง กำลังขึ้นครับ นี่ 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 กำลังขึ้นเนี่ยพี่น้องนี่
ดินแตกอยู่มันแม่นโลด
นี่ครับ นี่ นี่ เห็นป่ะพี่น้อง นี่ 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 นี่ครับ เนี่ย สองหน่อนี่ อันนี้กำลังจะโผล่ โอ้ พี่ พี่
พี่ อันนี้ พี่ โผล่เลย หนอนกิน
ฮะ
นี่มันขึ้นแล้ว
หนอนกิน
มันเน่า
อยู่หลังบ้านพี่น้อง ถ้าบ่เก็บก็
ไก่กิน
ไก่ ไก่หลายพี่น้อง โอ้ นี่แมงกำลังจะกินเลยนี่
แมงเจาะกิน
นี่ครับ เห็ดปวกตาด
มันยังน้อยอยู่
กำลังน้อยพี่น้อง กำลังโผล่ดิน เอาพี่น้อง เอา แต่ไอ้นี่ ไอ้นี่สอง
เอาบ่ได้
สองหน่อนี่ต้องเลี้ยงไว้ก่อน อันนี้เอาไว้ก่อน
เลี้ยงไว้
อ๋อ อันนี้ก็เอาไว้ก่อนพี่น้องนี่ เอ๊ะ
ดอกนึง
ปาดหุ่นพี่น้อง เอา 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 เดี๋ยวมันสิบ่ได้กินพี่น้อง ไก่หลายโพด โอ้ นี่ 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 นี่พี่น้อง กำลังอันนี้เลย โอ้ ไหนเบิ้ง
เห็นบ่
ปาด
แมงกินมันเห็นบ่
แมงเลยพี่น้อง แมงกิน
แมงกินมัน
ไม่อยากแมงกินบ่พี่น้อง มีบ่ หมดยัง
เบิดแล้ว มันกำลังแตกเหิบ มันสิ
กำลังแตกเลยพี่น้อง นี่
สิขึ้นอีกหลายอยู่นี่
โพดหลังบ้าน
มันบ่ มันแตกเหิบ ดินมันแตกเหิบ
เดี๋ยวแคะเบิ่งหมู่นี่ก่อนนะ
หากินไก่บ้านนี่แหละ
<laughs> กินไก่บ้าน เดี๋ยวๆๆ พี่น้องนี่มันแตกเขิบ อยากฮู้ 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 แค่ข้างๆ ดิ แค่ตรงนั้นมันก็จะโดนหัว ใส่
ได้ละ
ใส่ละ ก็ไม่เห็นมี
มันบ่ทันได้ขึ้น คือว่ามันมีเชื้อน้อยๆ อยู่จั่งซี้แหม เฮาแนมบ่เห็น นี่ อันนี้ยังมี เห็นบ่นี่ นี่ นี่ ไปใส่ละ
นี่ นี่ นี่ขาวๆ นี่
นี่ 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 นี่
โอ้ แล้วมันจะขึ้นดิ แกะจังซี่เหรอ
เอาออกเลยติสนะ
เฮ้ย ไปสร้างว่าแต่มันน้อยอยู่แหม
อันได้แกะแล้วเนาะ
เอา เราอันนี้มันบ่แม่นโผล่มานำบ่นี่ ปวก มันก็แตกเขือเพิ่นวะ เอา เดี๋ยวเบิ่งผลงานกันพี่น้อง นี่แหละจุ่มเดียวตะกี้เนี่ยที่ไปเบิ้งโอ้ สำนีก็ได้แกงแล้วพี่น้อง
ถ้วยหนึ่ง แกงใส่หน่อไม้
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สั้นๆ อำลาพระจ่าแล้วครับ ฝากกด Subscribe สั่นกระดิ่งให้นำเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้นำ ไปแล้วครับสวัสดีครับ